เสียงกลองที่ไม่มีใครตีกลางดึก กลางคืนเงียบสงัดในหมู่บ้านเล็กๆ ชายหนุ่มคนหนึ่งเดินกลับบ้านหลังงานวัด จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงกลองยาว ดังขึ้นช้าๆ ตุ้ม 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 ทั้งที่ยามนี้ ไม่มีใครควรอยู่ที่วัดแล้ว เขาตัดสินใจเดินตามเสียงไป แสงไฟสลัวๆทำให้เห็นกลองยาวตั้งอยู่กลางศาลา ไม่มีใครอยู่ใกล้เลยสักคน แต่กลองกำลังตีเอง เสียงดังก้องสะท้อนรอบวัด พร้อมกับเงาร่างประหลาดในชุดโบราณค่อยๆปรากฏขึ้น เสียงกระซิบเย็นเยือกดังขึ้นว่า ใครได้ยินเสียงกลอง แปลว่าเจ้าถูกเลือกแล้ว ชายหนุ่มหันหลังจะหนี แต่สิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่ทางออก เขากำลังยืนอยู่ในขบวนแห่นาคโบราณ รอบตัวเต็มไปด้วยผู้คนที่ไม่มีหน้ากำลังร่ายรำอย่างช้าๆ เสียงกลองดังขึ้นอีกครั้ง ตุ้ม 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 ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบไป ทิ้งไว้เพียงเสียงกระซิบสุดท้าย คืนพรุ่งนี้ เจ้าจะได้ตีแทนเรา